สวัสดีครับพี่น้องครับ ลงมาพักอีกแล้วครับว่าท่านได้ฮอดใดอยู่ ว่าท่านได้คืนฮอดทั้งล้านครับ พักก่อนครับบ่ไหวฮอดอะไร โอ้ เออมาเด้อมาเด้อ เอา คือเฝ้ากินเนี่ยพอเอ้ยว่าท่านได้ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเลย
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเด้อ
โอ้
ครับเด้อขอบคุณ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะ
คร
เอ็ดดี้ซุปเปอร์
ครับ
ับ
เอ็ดดี้สาว
ครับผม
ครับ
ครับผม ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับ อัน
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับ
ลูกไซ หัวแก้วหัวแหวน ของร้านสุขนิรันดร์ครับโนสมอชัยภูมิ ครับ เป็นผู้ใหญ่ใจดีซื้อ
หัวแก้วหัวแหวนหัวปีหัวหนอง
หมากหมู
ร้านนี้
หวานหวาน
ขอให้ธุรกิจรุ่งเรืองครับเด้อ
ครับผม ครับผมครับ
ขอให้ธุรกิจรุ่งเรืองครับ
ครับผมครับ
ธุรกิจใหญ่เนาะธุรกิจขายบ้านเนาะ
ให้ได้เดือนละสามสิบล้านครับเด้อ
หีบศพลงเย็นเต้นโต๊ะจีน
ขายบ้านขายบ้าน ขายบ้าน
ครับผม
บ้านหลังสุดท้ายอ่ะ
ใหญ่ที่สุดในจังหวัดชัยภูมิครับ
ว้า
โอ้
แต่มันก็มาเป็นคนไหวละ
สุดยอดดีๆครับ ปานนั้นลูกไซยังได้มาเป็นคอนไว้งึดใจเราอยู่ครับไอ้นี่เรา หนุ่มใหญ่นิสัยดีครับ
หาสุสาวไปมาฟ้อนแล้วมันเออ
<laughs> โอ้ โอ้เสียไปดีป่ะ
โอ้ภาษาไหมภาษาภาษาภาษา
หืม
โอ้นี่จบนี่ฟ้าแล้วนี่นี่นี่มาแล้วมันออกมาแล้ว
อุ้ยหันปัด
อาดหวานนี่เลย แตงโมเกษตรวิสัยอีกแล้วครับเมื่อเนี่ย
โอ้ยเสียการถอยมาบางครับ
ซื้อมาแต่เมื่อวานเนี่ย ทางก็ได้กินครับ เอาเอาเปียกวางไว้ในกระสอบนะ
มาบางให้ยาวไว้เนี่ย เดี๋ยวใช้ระวังสนุกเขาแล้วโอ้ยเติมเปิมเลย
อืม ว้าวมาเป็นไง
เบิ่งนั่งล่ำเขาเดี๋ยวตอนนี้เขาล่ำซ้ำนี่เขาสิเขาเงียบ
ป้าดเป็นตัดได้บุญอะไรแท้
ไอ้นางลำมันยกเล็กเบิ่งติล่ะ
คนซื้อไหน
โอ้ยบาทอะไร
อะไรอะไร มึงนั่งน้ำมึง
อ่ะ
แม่เบี้ยตัวนั่งเลย ต่างกองไม่ต่าง ตอนนี้ก็ มันคือว่าแต่ตอนน่ะมันเอาติดกันมาโอ้โห มาเป็นไหนตอนนี้ หมกแตงโมอ่อน
เอามันนี่กูสิปาดมันกินเลยโอ้เล็บตัวไหล ปาดทั้งน้ำตาไหล
น้ำเมียด้วย
โอ้แซ่บ
เออ
หนีจากกูไปเฮ็ดหยัง กูมาหาเงินให้มึงใช้
สองไอ้น้องสามไอ้น้องมันมีแต่ให้เมียน้ำภาษาเลย
ไหนหน่วยนั่นเป็นยังไงนะหน่วยนั่น
ด่าเคยเดียวเดียวไปปะ
หน่วยนั่น
วันนี้หวานกว่า
หน่วยสองอ่ะเดี๋ยว
เอาเอาให้เราแก่ลงมาให้ตอนนี้ โอ้มาได้เลยเออ
กฎของการเสียสละ
ต้องหายไป
ผู้ใดเสียสละผู้นั้นลำบาก จำกฎนี้ไว้
อีกตัวหนึ่งนะครับ จำไว้เราชีวิตดีขึ้น ก่อนจะโทษตัวเองคุณโทษคนอื่นแล้วหรือยัง
ถ้าผู้ใดให้น้ำ
อืม
จำคำนี้ไว้เราชีวิตดีขึ้น
เมียนั่นชีวิตดีอะ
ผู้ใดให้น้ำเมียไปยังก็
ชีวิตดีขึ้น
อืม
เออ
โอ้สมพอบอกบอสดีขึ้นดี ให้ดูไร
จอดมืดๆเขาว่ามันผีหลอกไปนะอู้ยเอาแจ๋วว่ะ มันคือเฮี้ยนแท้ว่ะ
นึกว่ามันผีเข้าบอกบอสเดียว
บอกนึกว่าผีหลอกก็คอยอยู่หน้ารถเนาะอยู่ข้างหลังนะ นั่งมาเบิ่งมาว่ามันผีนี่แล้วโทรศัพท์ไปหน้าเจ้าของเห็นแต่หน้าเขา เฮ้ยมึงเห็นแต่เมียดิ ตอนซื้อก็บักห้างเอ้ย จ้อยเช็คอยู่
มีแต่แนวดีๆนะหลานเจ้าแต่ละตัวนะ
คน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 
เต้เต้ก็ ปีกระตอนแล้วไง
เอ้า มามาปุ๊บจะกระโดดเลยเนาะ
ต้องทำละ
ตามแบบเรามีชัว
ต้องปาดจังไง
ไม่ได้ไม่ได้เพื่อนพ่อนก่อน
โอ้โห
เจ็บเจ็บเจ็บ
เอาพ่อนก่อน
คนแก้วมาแล้วคนแก้ว
เจ็บ มา
บ้า เฮ้ยมีสิรุ่นปะ มีเกี่ยวนิดนึงวะ มีสิหวานวะเฮ้ย
ก่อนทั้งเวทีเลยครับก่อนทั้งเวที
อีพอกูแทนที่ ปาดบักนัดก่อนนะไปกินบักหมูหวานๆก่อนไปกินบักนัดมึงเอ้ย
โอ้ยยอดเมียอะไรวะ
โอ้ชีหอนเนี่ย
เมียคนคนไหน
คนไหน
คนคนอยู่บ้านแทนนครอำเภอโกสุมตำบลเรา ซื้อแพทย์วาสนาเรียนผิด
โอ้
พ่อยไปใส่
อีหงอยู่ว่าเครียดมาแล้ว ไม่ได้ อีหงอยู่ว่าเครียดเนี่ย อย่าลืมโอนเงินให้เขาเลยนะเขา
อีจอยๆที่มาหามันนั่นเดี๋ยวไว้อีกว่ะ
มีมาดูสุดยอด
กูได้ว่าไอ้ผมกูได้ว่าไอ้ผมผมจุดบังไฟใส่เลย
เจ้าเจ้า เจ้าก็บอกประเด็น
ได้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 
ได้ได้เรื่องใช่เรื่องเนี่ยอย่าได้เรื่อง
ลบ ลบไม่ได้ตัดต่อไม่ได้ด้วย
เห็นลูกพี่อัพคลิปแล้วเด้อมันว่า ข้างนอกข้างนอก
สวยสวย
เอาจูดดู จูดดูเอาเลย
เดี๋ยว
อ้าว
คลิปเลยมีเป็นปุ๊บปุ๊บแคปมาปุ๊บส่งมาปุ๊บข้างนอกข้างนอก
อ่า มึงไปเฮ็ดอย่างไรเออเอาเดี๋ยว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 อันนี้ทีมงานของอีหยังเนี่ยเทพเทวาเออเทพเวลานั่นวะหรือแอปเทวดา
ทีมงาน
อ้าวเนี่ย
ตัดมามียอด
ตานว่ามีญาติ
เดินสูงสูง
อ้าว
ได้เวลาหลาย
ไป
สามสองหนึ่ง
จวด เออ
คุณดีครับ
ได้วะ ไปสี่บาทคืนดีวะ อ้าว
พ่อแล้วไปใส่แล้วนะ
มิดชีฟ้าแล้ววะ
ร้อยห้าสิบเพียงร้อยห้าสิบเพียงนี่
โอ้
เวลาไปตรงอยู่โน่นสมอง
เฮ้ยนอนแล้วนอนแล้ว นอนแล้ว
อ้าวแปดสิบพันครับ
อ้าว
สาวพ่อ แล้วไปถ่ายแม่ใครด้วย
เอาหางขาดเลยให้ลงแล้วเนี่ย หางขาด เอา โอ้บ่ฮอดร้อยแล้ว
จางถอยไปอยู่ทั้งฟ้าคนน่ะ
เอาเบิ้งเด้อเบิ้งเด้อผู้ใดอยู่ทั้งพุ่นเบิ้งท่ากันเด้อ
เสี้ยนเสี้ยนมาไฟเสี้ยนมาไฟมาขวากัน
ไอ้ยา
ไปยังอ่ะแล้วผู้สาวไว้พ่ออยู่คนละหังหลังคนมือ
ไปแล้วไปแล้วหนึ่งลายตาบองไปแล้ว ขอแสดงความเสียใจกับพ่อบอก
มาอาบน้ำให้พ่อเป็นเทือกสุดท้ายเด้อมามามาลูกหลานมาเด้อ มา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 อาบน้ำให้พ่อเจ๊เป็นเทือกสุดท้าย
นี่จะได้แก้ม่วงๆกับวันนี้
เอามาเด้อลูกหลานมาเด้อ
เมื่อคืนเนี่ย
ลูกหลาน ใส่ใส่ลูกลูกไผ่ใส่ลูกไผ่อะ
เฮ้ย แบบนี้อาบง่ายนะดึงสยางมาอาบเลยเลยไม่รู้เลย
ลูกไผ่กับลูกไผ่อยู่ใส่มาอาบน้ำให้พ่อเป็นเทือกสุดท้ายเด้อ
บาส ซื้อแตงโมมาเที่ยวเดียวหมานเลยว่าสุริรันอ่ะ ได้แล้วหนึ่งแต้มวะ
อันใส่ใส่ลูกสาวกับลูกเขยอ่ะ
ตับแต้มเลยวะ
มามามาลามามาอาบน้ำให้พ่อลามามามา โอ้ย อันแป้งอยู่ใส่แป้งแป้ง
โอ้ยฉีเดียดพอพอไม่ค่อยอาบน้ำกันเทียมบ่ขาด
นั่งนั่งหน่อยเอาแป้งมาด้วยล่ะแป้ง แป้งใส่ใส่อัน
ไอ้ย่าน ไอ้ย่านเอาวันไอ้ย่านเอาวัน
ใส่ละผู้เมียใส่สบายใจผัวใส่อ่ะเอาสุดรอๆเลยนะ
ไปไอ้มันคือซับไปเลย
มาเด้อมาเด้อ
โอ้ เอาเอาไปเอาชุดดีไรไอ้นั่นเอาเก็บไว้ให้ผัวไม่ใส่
เอาเลยเลย
เอาเอาเอาไอ้น้ำจากตอนเอา หน้าที่เข้าท่าอยู่ไอ้วะ
เอาเอา มีเงินมีเด้อ
<laughs>
มีเงินมีคำเอามาให้พอแล้วไปหาซื้อที่ซื้อทางกันเด้อ
โอ้
ของสอน
นอนบ่ลงเลยพอ นอนบ่ลงเลย
เดี๋ยวไล่ยึดเดี๋ยวไล่ยึดเดี๋ยวไล่ยึด
นอนเลยโอ้เสร็จเยอะ
เดี๋ยวไล่ยึดเดี๋ยวไล่ยึด
จะห่วงยัง ไม่ต้องห่วงลูกห่วงเต้าเหรอ
คลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้ก็ได้พี่น้องครับขอบคุณครับสวัสดีครับ